ค่ะยังเหลืออีกท่านหนึ่งนะคะเป็นคำถามจากคุณจุธารัตน์นะคะแซ่ตันนะคะเป็นประชาชนในพื้นที่นะคะท่านบอกว่าแก้ปัญหารถติดแต่รถติดเกิดจากอะไรนะคะคำถามของท่านนะคะท่านใช้อะไรคิดว่าสร้างทางยกระดับแล้วคนนางรองจะได้ประโยชน์ข้อที่3นะคะทำทางยกระดับแล้วจะช่วยลดปัญหาอุบัติเหตุได้อย่างไรค่ะ สามประเด็นจะเริ่มแลกเปลี่ยนไหมคะหรือรับไว้ <laughs> นะคะรับไว้นะคะค่ะ นะคะก็เป็นประเด็นนะคะค่ะเมื่อกี้นี่มีคิวจองค่ะนะคะ เราอ่านผู้ที่เขียนมานะคะหมดแล้วนะคะมีคิวจองค่ะเป็นของคุณไซเง็กนะคะที่บอกว่าจะขอ2 นาทีเรียนเชิญเลยค่ะยังอยู่ในณที่นี้ไหมคะขอนำไมโครโฟนให้ท่านด้วยค่ะ
ขอประทานโทษค่ะลืมคิดถึงดร.อัชราจะไปยืนอยู่ใกล้ๆจำได้เขาก่อน present อยู่ใกล้ๆค่ะท่านคะ ดิฉันว่าทุกขบวนการเนี่ยมันได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบดียิ่งถ้าท่านถามว่า อุโมงค์ทับลานอ่ะก่อนจะสร้างอ่ะ อยู่ริมเขาได้รับการพิจารณาอยู่แล้วอย่างรอบคอบดียิ่งเพราะฉะนั้นดิฉันกำลังเรียนเสนอว่าหากอุโมงค์จะเกิดขึ้นที่นางรองฝากพิจารณาให้อย่างดียิ่งค่ะลำนางรองนั้นน้ำท่วมเป็นระยะระยะบขส.นางรองฝนตกน้ำท่วมเกือบทุกครั้งขอเสียงปรบมือยืนยันว่าใช่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอุโมงค์คนกรุณาอนุมัติคนทำโครงการอนุมัติเกษียณไปแล้วแต่ฝากรอยเจ็บปวดให้กับลูกหลานนางรองอีกนานเท่านานขอไม่รับอุโมงค์เช่นกันค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ ทีนี้ด้วยความไม่รู้นะคะก็ได้มีโอกาสไปสอบถามในเมื่อเราไม่รู้ต้องถามท่านอาจารย์ด้านวิศวกรรมขนส่งท่านกรุณาให้ข้อคิดเห็นคำคำหนึ่งค่ะท่านบอกว่าทุกครั้งของการขึ้นทางยกระดับจุดนั้นภาษาวิศวะไม่รู้ใช่หรือเปล่าท่านบอกว่านั่นคือ conflict point นะคะ จุดนั้นเป็นจุดที่รถจะต้องเลี้ยวขวาเพื่อจะขึ้นทางยกระดับจุดนั้นทาง รถที่จะไปตรงต้องแอบอยู่ข้างซ้ายแต่ถ้าเมื่อไหร่มันมีการภาวะรถติดมันจะมีปาดซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเพราะฉะนั้นจึงจะเกิดสภาวะนี้ในความเป็นจริงที่ บางปะอินกรุงเทพค่ะท่านยกตัวอย่าง และท่านก็ให้ข้อคิดเห็นว่าเคยมีนะ ท่านผู้ว่าราชการท่านหนึ่งของกรุงเทพจะทำแบบนี้แหละ แต่เมื่อมีคนให้ข้อคิดเห็นท่านพับเก็บโครงการเลยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ว่าฝากข้อคิดเห็นให้พับเก็บโครงการทางยกระดับเถอะค่ะ พอขึ้นไปแล้วนะคะ ขึ้นทางยกระดับไปแล้วมีผ่านจุดวิกฤต point นะคะ จุด conflict point เนี่ยสับสนเนี่ยขึ้นทางไปแล้วกำลังจะตั้งลำได้ดีๆเอ้าลงอีกแล้วนะคะลงอีกแล้วเกิดอะไรขึ้นคะท่านมันก็เหมือนสภาพของขวดนะคะข้างในโปร่งขวดแม่โขงแล้วกันค่ะเพราะว่าตอนเป็นเด็ก เคยเห็นแม่โขงนะคะ ทางหลายๆทางต้องจ่อลงที่ปากขวดแม่โขงแล้วถามว่าสมมติว่าทางทิศตะวันตกของเมืองนางรองเวลารถติดจริงๆนะคะอันนี้ไม่ได้ทำวิจัยแต่ไปสอบถามจากข้อมูลที่เป็นจริงย้อนหลังประมาณ 2-3 ปีเขาบอกว่ารถติดถึงหนองโบดรถติดถึงหนองตะเคียนถามว่าจากคอขวดน่ะมันรถติดอยู่แล้วถามว่ารถบนทางยกระดับจะลงได้อย่างไรท่านช่วยตอบหน่อยว่าทางยกระดับช่วยแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาที่ดีเยี่ยมยอดเท่ากับทางเลี่ยงเมืองขอเสียงปรบมือต้อนรับทางเลี่ยงเมืองค่ะพับเก็บเถอะค่ะท่านโครงการนี้อย่าตราบาปให้ชาวนางรองเลยเราอยากรับคนนางรองน่ะแสนดีดิฉันรู้นะคะไม่ดื้อด้วยนะคะ ผ้าป่าของโรงพยาบาลนางรองอำเภอเล็กๆแห่งนี้ได้ตั้งเกือบ20 ล้านบาทนั่นคือตามใจของชาวนางรองแต่ว่าเชือกที่ท่านยื่นให้มาชาวนางรองมันอยู่กลางทะเล ยื่นเชือกให้มาแล้วอยากจะเกาะเชือกนั้นเหลือเกินแต่เชือกนั้นบาดตัวเราเชือกนั้นมีมลพิษเชือกนั้นมีก๊าซพิษเชือกนั้นทำให้เราเจ็บป่วยเราจึงจะไม่ขอเกาะเชือกนั้นนะคะเราจะขอเกาะเชือกที่เป็นทางเลี่ยงเมืองเท่านั้นขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ อย่าเกาะเลยสะพานยกระดับแห่งนี้อายุเท่าไหร่300 400 ปีท่านเกษียณไปแล้วท่านผู้เชี่ยวชาญที่ได้กรุณามากรมทางหลวงเนี่ยเกษียณไปแล้วแต่ว่าตราบาปให้กับลูกหลานนางรองอีกนานเท่านานคนนางรองจะทนหรือไม่คะทนไหมคะ ขอเสียงปรบมือค่ะไม่น่าทนดิฉันยกให้ชาวนางรองคิดนะคะแล้วก็ดำเนินการต่อไปเองเลยเพราะว่าดิฉันขอเป็นกระบอกเสียงตรงนี้นะคะอยากจะสะท้อนหัวใจตรงนี้ลูกหลานใครบ้างไม่ข้ามทางยกระดับไม่เรียบทางยกระดับลูกหลานใครบ้างอยู่ไกลจากโรงเรียนมาลีสักเท่าไหร่อยู่ไกลโรงเรียนสังฆกฤษเท่าไหร่ลูกหลานใครบ้างไม่เจ็บป่วยไปโรงพยาบาลนางรองและลูกหลานใครบ้างทำงานโรงพยาบาลนางรอง ให้คุณค่ากับบุคลากรเหล่านี้เถอะค่ะอย่าตกแต่งตัวเลขเลยสงสารชาวนางรองเถิดค่ะเพราะฉะนั้น3คำสุดท้ายที่ฉันจะฝากคือว่าโปรดเกื้อหนุนแผ่นดินนางรองให้คุณค่ากับเมืองนางรองที่เรารักษาเมืองมานานเอาไว้ให้ประเทศไทยโปรดให้คุณค่ากับวัดวาอารามช่วยเกื้อหนุนศาสนา โปรดให้คุณค่าและเมตตาต่อคุณภาพชีวิตของชาวนางรองขอบพระคุณค่ะท่าน
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านไซเง็กนะคะยิ่งทนดีนะคะประธานชมรมนางรองไม่เอาทางยกระดับนะคะก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นที่เราก็ได้รับไว้นะคะแล้วก็รับฟังไว้นะคะท่านวิศวกรผู้เชี่ยวชาญโครงการมีอะไรจะแลกเปลี่ยนไหมคะในส่วนนี้นะคะเราก็เคยมีตัวอย่างนะคะในส่วนของการศึกษาแล้วภารกิจของเราก็คือถึงออกแบบนะคะแต่ว่าจะนำไปใช้หรือไม่เนี่ยเดี๋ยวให้ทาง
ต้องขออนุญาตนะครับในเรื่องของข้อ จริงๆอ่ะผมว่าเราคุยกันหลายรอบแล้วก็คือว่ารูปแบบความจำเป็นทำไมต้องทำในส่วนตัวนี้นะครับก็ คงอาจเป็นความเห็นที่ยังไม่ตรงกันอยู่นะครับก็คงไม่อยากชี้แจงแต่ผมขออนุญาตชี้แจงข้อเท็จจริงก่อนในคำว่า conflict point นะครับ conflict point เนี่ยจุดขัดแย้งอ่ะมี4รูปแบบนะครับรูปแบบก่อนขึ้นสะพานเนี่ยเขาเรียกว่าจุดที่แยกออกตรงนี้เป็นจุดที่เกิดปัญหาการจราจรน้อยที่สุดนะครับจุดลงสะพานคือจุดที่ conflict point เขาเรียกว่าจุดรวมกระแสการจราจรนะครับตรงนี้ก็เกิดปัญหาการจราจรน้อยที่สุดนะครับจุดที่มีปัญหาจริงๆของ conflict point เนี่ยที่เป็นปัญหาจริงอ่ะคือจุดตัดกระแสการจราจรยกตัวอย่างเช่นบริเวณสี่แยกตัดกันนะครับแสดงว่าตรงนี้จะได้ชัดเจนกันแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่เรียกว่าวิบวิ่งนะครับคือการตัดกระแสของการจราจรของรถนะครับแต่จุดบนตีนสะพานจุดขึ้นกับจุดลงเนี่ยมันเป็นจุดที่เราวิ่งทางตรงมาคือแยกจะไปทางดับดินหรือจะไปทางยกระดับนะครับตรงนี้ถ้าพูดถึงเรื่อง จุดขัดแย้งผมต้องเรียนว่าตรงนี้เป็นจุดขัดแย้งที่เรามองว่าเป็นจุดขัดแย้งที่ปลอดภัยน้อยกว่าน้อยที่สุดขอโทษครับปลอดภัยที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับอีก2จุดนะครับผมต้องขอเรียนอย่างนี้
ค่ะขอบพระคุณค่ะ